สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะ มารีวิวเหรียญที่ เนี่ยค่ะ เหรียญย่อยๆ แต่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เป็นเงินทั้งสิ้นหกเอ่อหนึ่งพันหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ดูเหรียญเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เหรียญบาทเหรียญสลึงธรรมดาทำไมได้ตั้งพันหกใช่ไหมคะ ค่ะ รวมทั้งสิ้นหนึ่งพันหก ร้อยเก้าสิบบาท ดูเหรียญบาท เหรียญสิบ เหรียญสลึง เหรียญห้าสิบ เหมือนแบบปกติ ดูดูดูเหมือนไม่ไม่น่าจะได้ราคาใช่ไหมคะ มาดูกันว่ามีอะไร เริ่มต้นจากเหรียญสิบบาท สิบบาทที่ป้านาบอกรับซื้อนะคะ นี่เลยสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง ค่ะ รับซื้อหกสิบถึงแปดสิบบาท เนี่ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งเห็นไหมคะสามสี่สี่หนึ่งสี่เหรียญ ห้าเหรียญ หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะเนี่ยเห็นไหมสิบเหรียญนี่ก็แปดร้อยแล้วหกร้อยถึงแปดร้อยแล้วใช่ไหมคะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเห็นไหมคะสิบห้าเหรียญไปแล้วสิบหก นะนะ ก็เป็นพันแล้วเนี่ยเฉพาะนี้นะ เฉพาะนี้ก็เป็นพันแล้วค่ะ แล้วก็เหรียญนี้ เหรียญ รวงข้าวค่ะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกโปรยข้าวเขาเรียกโปรยข้าวหนึ่งบาทที่ระลึกโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาท สิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาทเนี่ยนี่ได้แปดสิบบาทนี่อีกเหรียญหนึ่ง สี่สองรับซื้อ ยี่สิบบาทในมือนี่ก็หนึ่งร้อยแล้วค่ะนะคะหนึ่งร้อยบาทนี่อีกยี่สิบบาทนี่อีกยี่สิบบาทนี่อีกยี่สิบบาท นี่อีกยี่สิบบาทเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยค่ะ สองสี่เก้าสามสิบสตางค์ เนี่ยค่ะสองสี่เก้าสามยี่สิบบาท เหรียญในมือนี่คือได้เหรียญละยี่สิบบาทอันนี้สองพันห้าร้อยก็ยี่สิบบาทเนี่ยพวกนี้นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญละยี่สิบบาท ก็จะมีนะคะที่ในมือที่เห็นเนี่ยก็คือ ห้าตังค์สิบสตางค์สองสี่เก้าสาม หนึ่งบาทครุฑ หนึ่งบาท ที่ระลึกโปรยข้าว สิบบาทสองห้าสี่สอง สิบบาทสองห้าสามสี่ เนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะที่อยู่ในมือทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวดูอีกว่ามีอะไรบ้าง ไม่เจอ นี่เหรียญสามบาท เหรียญสามบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละเออขออภัยเหรียญสามบาท เหรียญสองบาทที่ระลึกค่ะ รับซื้อเหรียญละสามบาท เหรียญสองบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสามบาท เหรียญสองบาท ปีห้าศูนย์อ่านี่น้องเขาเอามาให้ด้วย ปกติเป็นน่าจะไม่ได้รับเนาะน้องเขาติดมาค่ะ ก็ให้สามบาท เท่ากัน เหรียญละสามบาท แล้วก็มาเหรียญ อ่านี่อีกค่ะ นี่ก็ยี่สิบบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ สองสี่เก้าสามอ่าเหรียญนี้ยังสวยอยู่เลยเนี่ยเหรียญห้าสิบตังค์สองสี่เก้าสามเขาจะมีบล็อกหนาบางนะคะ อันนี้บล็อกปกติค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นบล็อกหนา ถ้าเป็นบล็อกหนานี่สภาพนี้น่าจะได้ถึงสามสี่ร้อยบาท แล้วก็จะมีอันนี้นะ เก้าสามนี้จะมีตัวหนา แล้วก็สิบสตางค์สองพันห้าร้อยเนี่ยก็จะมีหางยาวนะคะ ลองดูกันนะคะเผื่อเจอ ค่ะ ถ้าใครมีเหรียญ เหรียญสิบสตางค์นะคะสองพันห้าร้อยก็ลองพลิกดู ถ้าเป็นทองแดงนะคะ ก็ราคาหลักร้อยค่ะ แต่ถ้าเป็นทองเหลืองแบบนี้หลายพันนะคะ หางยาว แต่หายากค่ะ ก็สมกับราคาแหละนะคะ เพราะเขาหายากจริงๆ หายากก็ได้ราคาค่ะ ราคาสูง ไม่ไม่ได้มีไม่ได้หาได้ง่ายๆอะค่ะ คนที่เขาได้นี่คือเขาฟุกจริงๆเนาะเขาถึงได้ได้ ของมันน่าเนี่ยมีมีมีทองแดงค่ะสิบสตางค์หางยาวทองแดง แต่ไม่ได้เจอเองหรอกนะก็ซื้อเข้ามา ค่ะ ก็รับซื้อมานะคะ ร้านป้านาถค่ะ อยู่ที่ตลาดไทยคลองถมนะคะ ตลาดไทยคลองถมอยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นะคะ ตลาดไทยคลองถมป้านาถจะอยู่ที่นั่นนะคะ วันอังคารและวันพฤหัสสองวัน วันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ ตลาดไทยคลองถมนะคะ อังคารและพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่ม สองวันค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ติดต่อ ช่องทางติดต่อ ป้านาถจะมีลิงก์ไลน์ จะให้ลิงก์ ใต้ใต้คอมเมนต์ค่ะ ส่วนมากเลยนะคะ ท่านเพิ่มเพื่อนในลิงก์แล้วถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดู ถ้ารับป้านาถก็จะบอกราคาไปว่ารับเท่าไหร่ ค่ะ ตกลงขายป้านาถให้ที่อยู่ ส่งของมาของถึงโอนเงิน ห้ามทำใบใดๆทั้งสิ้น ห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาด คนซื้อนะคะ ต้องโอนเงินให้คนขายนะคะ คนขายอย่าไปโอนเงินให้คนซื้อนะคะ ได้โปรดระวังด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าคนถ้าเขาบอกว่าให้ให้คนจะขายเหรียญโอนเงินไปทำใบอะไรต่างๆนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ไม่มีจริงนะคะ ไม่ไม่มีค่ะ ร้านที่รับซื้อจริงเขาจะไม่มีการทำใบใดๆทั้งนั้นค่ะ คนขายต้องได้เงินนะคะ คนขายก็อย่าไปเสียเงินให้เขาเนาะ ฝากไว้ค่ะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรเนาะ พูดพูดบ่อยๆเข้า เอ่อ เผื่อใครที่ไปเจอ เขาให้โอนเงินก็จะได้เอะใจว่า เอ๊ะ เขาป้านาถพูดจริงหรือเปล่า ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ